So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยสามสิบเอ็ด มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยสามสิบเอ็ด วันนี้ก็คือ พี่นักเลงที่รักสุดปัง แค่ปล่อยโปสเตอร์แรกก็ติดเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ ค่ะคลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้พี่ชมจะมาอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับซีรีส์พี่นักเลงที่รักให้ทุกคนได้ทราบกันสักหน่อยนะคะคืออย่างที่รู้กันว่าพี่นักเลงที่รักจ่อคิวออนแอร์ในแอป iQIYI วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ และตอนนี้ทาง The ดี เอ็น ดี Studio เขาก็ได้ปล่อยหมายกำหนดการต่างๆเกี่ยวกับซีรีส์พี่นักเลงที่รักออกมาให้เราได้ทราบเพิ่มเติมกันแล้วล่ะค่ะทุกคน อย่างวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาเขาก็ได้ปล่อยโปสเตอร์แรกออกมาแล้วนะคะ วันที่ปล่อยโปสเตอร์นั้นเป็นวันที่คึกคักและฮือฮามากจริงๆ เพราะแค่ปล่อยโปสเตอร์แรกได้ไม่นาน แฮชแท็กโปสเตอร์แรกของพี่นักเลงก็ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งบน Twitter หรือ X เลยล่ะค่ะทุกคน แล้วอยากจะบอกว่าโปสเตอร์แรกตรงปกจริงอะไรจริง คือเหมือนกับปกซีรีส์ในเว็บตูนแบบเป๊ะๆกันเลยทีเดียว อย่างกับพวกเขาหลุดออกมาจากเว็บตูนกันเลยล่ะคะคุณขา คือแค่เห็นโปสเตอร์แรกก็ทำให้ความอยากดูมันพุ่งสูงปรี๊ดมากกว่าเดิมไปอีกค่ะทุกคน เพราะดูแล้วแค่มีเคใจของพี่ทิวกับน้องกายเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยจริงๆ พี่ทิวก็ดูมาดเข้มดุดันพร้อมปกป้องน้องนักเรียนสุดๆ ส่วนหน้าน้องกายนั้นมันเหมือนทำให้เราได้ยินคำว่าพี่ทิวของฉันตลอดเวลาเลยล่ะคะคุณขา แล้วยังเหมือนมีอีกคำหนึ่งก็คือพวกเธอไม่มีพี่ทิวเป็นของตัวเองเหมือนฉันละสิว่าไหมคะทุกคน ค่ะและในวันปล่อยโปสเตอร์แรกเจ้าสองแสบก็ได้มาช่วยปั่นแท็กพร้อมกับมาหวานกันออกสื่อด้วยนะคะ คนพี่มาโพสต์ X หรือ Twitter ว่าพี่นักรักที่เลง โอ้ยขนาดตอนพูดชื่อซีรีส์แบบไม่ผวนคำก็ทำให้เขินมากอยู่ละ แล้วนี่ลูกชายฉันแกยิ่งมาผวนคำแบบนี้ มันยิ่งทำให้เขินหนักกว่าเดิมเข้าไปอีก พี่นักรักที่เลงว่าซานแค่อ่านคำว่าพี่นักรักอีแม่ก็เขินจนตัวจะบิดเป็นเกลียวอยู่แล้วล่ะค่ะลูกค้า แล้วหนูยังจะมาผวนคำให้ประชาชีเขารู้ถึงความคลั่งรักของหนูแบบนี้ มันยิ่งทำให้สาววายด้อมแอเรียเขินจนขิดกันเป็นแถวๆเลยล่ะค่ะ ค่ะพอเจ้าคนพี่มาผวนคำปุ๊บ เจ้าคนน้องก็มาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ของคนพี่ว่าจุ๊บจุ๊บฮั่นแน่น้องกายก็ร้ายใช่เล่นนะเนี่ย มาบอกจุ๊บจุ๊บพี่เขาก่อนซะงั้น แหมเข้ากันดีซะเหลือเกิน อีกคนก็มาบอกว่าตัวเองเป็นนักรัก ส่วนอีกคนก็มาส่งจุ๊บให้พี่เขาทันทีเลยเหมือนกัน คลั่งรักกันออกสื่อตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคู่เนี้ย ค่ะพอคนน้องมาบอกจุ๊บจุ๊บคนพี่แล้ว เจ้าคนพี่ก็ได้มาคอมเมนต์ตอบคนน้องว่าพี่นักลุง โอเครับทราบครับพ่อคงจะมาสื่อว่าตัวเองเป็นพี่นักเลงที่คลั่งรักน้องกาย และจะเป็นทั้งลุงข้างกายของเจ้าแป๋ว เออ ว่าแต่ตกลงซีรีส์เรื่องนี้ชื่ออะไรกันแน่เหรอคะคุณขา ระหว่างพี่นักเลงที่รัก หรือพี่นักรักที่เลง หรือพี่นักลุงกันแน่ อืม แต่ไม่ว่าจะชื่ออะไร พวกเราก็เตรียมตัวรอฟินแล้วใช่ไหมคะทุกคน โหยนี่ขนาดแค่วันปล่อยโปสเตอร์แรกนะยังคลึกครื้นและฟินขนาดนี้ ไม่กล้าคิดเลยล่ะค่ะว่าวันออนแอร์จริงจะฟินจิกหมอนขาดกระจุยกระจายสักขนาดไหน ค่ะหลังจากนั้นเจ้าคุณน้องก็ได้โพสต์รูปนี้ลงที่ X หรือ Twitter พร้อมทั้งบอกว่าน้องกายชอบกินป๊อกกี้ เอ๊ะเจ้าเด็กมาบอกใบ้อะไรหรือเปล่านะหืมอย่าบอกนะว่าเรื่องนี้จะมีซีนกินป๊อกกี้ด้วยเหมือนกัน ถ้ามีจริงๆเนี่ยคือเตรียมฟินแล้วนะ เพราะเรื่องไหนที่มีซีนกินป๊อกกี้ฉันจะเขินน้อยทุกทีค่ะทุกคน ค่ะ หมายกำหนดการต่อมาก็คือวันปล่อยเรื่องย่อค่ะทุกคน ซึ่งวันปล่อยเรื่องย่อก็คือวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานั่นเองค่ะและนี่ก็คือเรื่องย่อของซีรีส์พี่นักเลงที่รักค่ะทุกคน ก็ยิ่งพออ่านเรื่องย่อก็ยิ่งทำให้อยากดูมากขึ้นไปอีก แล้วที่สำคัญวันปล่อยเรื่องย่อทาง The ดี เอ็น ดี เขาก็ได้ปล่อยภาพบางส่วนของซีรีส์ออกมาให้เราได้เห็นกันด้วยนะคะ แต่ละภาพแต่ละซีนคือทำเอาใจเหลวเป๋วสุดๆ พอยิ่งเห็นภาพบางส่วนแบบนี้ยิ่งมั่นใจว่าซีรีส์เรื่องนี้จะต้องฟินและปังแบบล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะมีทั้งซีนบู๊ดุเดือด มีทั้งซีนอบอุ่นหัวใจ มีทั้งซีนมุ้งมิ้งกุ๊กกิ๊กน่ารัก แล้วยิ่งซีนกินหมูกระทะเนี่ยอีฉันแยกไม่ออกเลยว่านี่มันพี่ทิวกับน้องกายหรือมีนปิงกันแน่ เพราะทั้งในซีรีส์และชีวิตจริงดูไม่ต่างกันเลยแม้แต่นิดเดียวว่าไหมคะทุกคนค่ะแล้วยิ่งถ้าใครได้อ่านเว็บตูนมาแล้วนะ ยิ่งต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามีนปิงมีความตรงกับคาแรคเตอร์ของตัวละครสุดๆ เพราะขนาดในเว็บเป็นภาพการ์ตูนนะคะ แต่อ่านไปก็สามารถทำให้เรามองเห็นเป็นหน้าของพวกเขาสองคนได้เลยล่ะค่ะ สุดยอดของการ cast นักแสดงจริงๆ cast มาได้ตรงคาแรคเตอร์แบบเป๊ะๆกันเลยทีเดียวโอ้ยยิ่งเห็นโปสเตอร์แรกกับภาพบางส่วนในซีรีส์แบบนี้ยิ่งอยากวาร์ปไปวันที่ ยี่สิบหก เร็วๆเลยนะคะทุกคน ค่ะส่วนโปสเตอร์ที่สองของซีรีส์จะปล่อยในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้นะคะ แล้ววันที่ สิบเก้า ตุลาคมจะเป็นวันปล่อยตัวอย่างซีรีส์ แล้วในวันที่ ยี่สิบ ตุลาก็จะเป็นวันปล่อยโปสเตอร์ที่สาม และโปสเตอร์คาแรคเตอร์ ส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมจะเป็นวันบวงสรวงซีรีส์ งานนี้เป็นงานปิดนะคะ แต่เราสามารถดูไลฟ์สดผ่านช่องทาง TikTok ของ The ดี เอ็น ดี Studio ที เอช เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปค่ะทุกคนค่ะ และวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ตุลาคมก็คือวัน on air วันแรกของซีรีส์นั่นเองค่ะ ซีรีส์จะ on ทุกวันพฤหัสเวลา สองทุ่มในแอป iQIYI และในเว็บ ไอ คิว ดอท คอม เท่านั้น ตอนนี้ทุกคนก็สามารถเข้าไปกดจองซีรีส์พี่นักเลงที่รักในแอป iQIYI เพื่อให้แจ้งเตือนเราตอนวัน on air ได้แล้วนะคะทุกคน จะได้ไม่พลาดการดูสดไปพร้อมๆกันนะคะ โอ้ยตื่นเต้นจริงๆ อีกไม่กี่วันเราก็จะได้ฟินกับเคมีเคใจของพี่ทิวและน้องกายไปพร้อมๆกันแล้ว อดใจรอวันที่ ยี่สิบหก แทบไม่ไหวเลยล่ะคะคุณขาค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอมาอัปเดตตารางงานของซีรีส์พี่นักเลงที่รักและมาอัปเดตความฟินของมีนปิงให้ทุกคนได้ทราบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ